กาญจนบุรีนะครับที่จะมีการสร้างด่านศุลกากรเพิ่มขึ้นอีก หนึ่งแห่งบริเวณบ้านพุน้ำร้อนนะครับซึ่งจังหวัดกาญจนบุรีนั้นมีพรมแดนติดกับประเทศสหพันธรัฐซึ่งตรงข้ามกับบ้านที่
จังหวัดกาญจนบุรี เป็นจังหวัดเป้าหมายพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษฉบับที่ 2 จังหวัดกาญจนบุรี
ธนารักษ์พื้นที่กาญจนบุรีได้โปรดเว้นจุดผ่านแดนถาวรบ้านพุน้ำร้อน
สะดวกต่อผู้ประกอบการค้าชายแดน และผู้ลงทุนในเขตพัฒนาเศรษฐกิจเป็นประตูที่สำคัญทางด้านตะวันตกของประเทศไทยอีกทั้งยังรองรับโครงการพัฒนาท่าเรือน้ำลึก ของทวาย ของสหภาพเมียนมาในการเชื่อมโยง การค้าการขนส่งและระบบโลจิสติกส์จากยุโรป จากทางตะวันออกกลางมายังท่าเรือน้ำลึกทวายและก็เชื่อมโยงมายัง ด่านพุน้ำร้อนแล้วก็ไปยังแหลมฉบังซึ่งสามารถที่จะเชื่อมโยงไปยังญี่ปุ่นจีนและก็แถบ แปซิฟิกนะครับโทรศัพท์ในเรื่องของนี้นะครับก็ได้มีการใช้ผ่านเป็นโฉนดที่ดินนะครับ ก่อสร้างด่านนะครับ
ได้ไหม แบตหมด
นี้นะครับใช้เวลาในการก่อสร้างประมาณ900 วัน ทั้งหมด133งวดแล้ว นี่ในเรื่องของแผนงานดำเนินการเนี่ยบริษัทคงจะต้องกลับไปทำแผนในเรื่องของการเข้าดำเนินการว่าจะเริ่มเมื่อไหร่ยังไงแต่ตรงนี้เป็นจุดเริ่มต้นของการดำเนินโครงการซึ่งถ้าบริษัทมีความพร้อมเนี่ยก็สามารถที่เริ่มได้เลยครับตอนนี้เราลงนามเรียบร้อยแล้ว